ดวงประจำวันอังคารนี้ <coughs> ท่านผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเรื่องของการทำงานใครที่ต้องจัดการงานสำคัญการสะสาง ใครที่ต้องจัดการงานสำคัญในงานสะสางต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะ จะสามารถจัดการได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับมี พลังแรงกายแรงใจนะครับที่ จะสามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคเรื่องการงานได้ค่อนข้างดีนะครับนอกจากนี้ความคิด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการแก้ไขสิ่งต่างที่รวดเร็วฉับไวเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับงานเชิงที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวงานเชิงบุกเบิกเชิงรุกพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับทำได้ดีนะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณมีความมั่นใจแล้วเนี่ยงานของคุณสำเร็จแน่นอน ขอให้มั่นใจแล้วก็ตัดสินใจได้เด็ดขาดนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของความรวดเร็วฉับไวเนี่ยผมเชื่ออยู่แล้วว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย วันนี้จะทำได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะลงตัวด้วยนะครับส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้านะครับก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับสิ่งใหม่ๆที่เกิดจากความคิดไอเดียแล้วก็การลงมือกระทำของคุณเองหรือว่าความมุมานะอุตสาหะพยายามส่วนตัวนั่นเองแหละนะครับจะส่งผลดีในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจคุณไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตลาดใหม่ๆการบุกเบิกสินค้าใหม่ๆการขายใหม่ๆพื้นที่ใหม่ๆนะครับคุณสามารถที่จะออกไปโปรโมทเปิดตัวนะครับ ถึงองค์กรถึงบริษัทห้างร้านออฟฟิศนะครับ ของคุณได้เลยนะครับและเป็นจุดที่โดดเด่นในเรื่องการงานมากๆเลยทีเดียวนะครับเรื่องการเงินนะครับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยการเงินวันนี้ ออกแนวสุรุ่ยสุร่ายนิดนึงนะครับจะต้อง ค่อยๆลดนะครับค่อยๆลดค่อยๆลดทอนนะสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับออกไปนะครับผมดูแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเหมือนกับว่า ซื้อวันนี้เหนื่อยละอยากซื้ออันนี้อยากกินอันนู้นอยากกินอันนี้อะไรเงี้ยบางครั้งมันก็อาจจะดู แพงมากกว่าปกตินะครับหรือว่าดูเกินความเป็นจริงไปหน่อยนะครับหรือว่าบางคนอุตส่าห์เก็บตังค์มาตั้งนานเพื่อจะไปซื้อของแพงนะครับของมีราคาของหรูหรากินดีอยู่ดีทำนองนี้นะครับก็ต้องพิจารณานะว่ามันเกินไปไหมนะครับอย่าให้มันฟุ้งเฟ้อเกินไปจนถึงขั้นที่เราขาดเงินแล้วกันเรื่องของความสุรุ่ยสุร่ายความจำเป็นตรงนี้ก็จะเตือนกันไว้สักนิดหนึ่งสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับอย่าทำเกินตัวนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ายังมีโชคลาภการเงินที่แบบ เรื่อยๆอยู่นะครับยังไม่ถึงกับขาดมือนะครับ ส่วนใหญ่โชคลาภเนี่ยจะได้มาจากเรื่อง คนให้แหละลูกค้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่การทำงานพวกนี้นะครับสำคัญอยู่ที่ว่าเราบริหารจัดการได้ดีแค่ไหนนั่นแหละนะครับ ทีนี้เรื่องของความรักนะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดวงความรัก เรามาดูกันที่คนมีคู่มีแฟนก่อนนะครับตรงนี้ดวงความรักเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับในการที่จะ ทำอะไร ร่วมกันนะครับปรึกษาหารือทำกิจกรรมนะครับหรือแม้กระทั่งไปพบครอบครัวแนะนำความรู้จักสนิทสนมกันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับใครที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่า ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวไปหาครอบครัวมีความสัมพันธ์อันดีที่แน่นแฟ้นกับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะครับเขาก็มีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัวฝ่ายเราแบบนี้เป็นต้นนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับมีโอกาสพบเจอคนรักใหม่จาก การทำงานหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้การศึกษาครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์นะครับเรื่องการงานโดดเด่นเช่นเดียวกันไม่แพ้คนวันอาทิตย์เลยนะครับการงานของคุณเนี่ยนะฮะตรงนี้จะมีชื่อเสียงด้วยนะมีชื่อเสียงไม่ได้หมายความว่าคุณจะดังระดับประเทศออกทีวีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าคุณจะได้รับการยอมรับนะครับเวลาทำงานเวลาติดต่อประสานงานเวลาเจรจาตกลงเรื่องการงานหรือว่าคุยงานกับเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่หมดเลยพวกนี้นะครับเขาจะยอมรับคุณนะครับถือว่ามีความน่าเชื่อถือนะครับนอกจากนี้นะฮะธุรกิจการค้าธุรกิจเนี่ยถือว่ามีความก้าวหน้าขึ้นด้วยมีข่าวดีมากขึ้นครับเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ก็จะหาเงินได้ค่อนข้างคล่องตัวค่อนข้างมากนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่าการหาตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะครับหรือว่าต้องทุ่มทุนทุ่มเทหลายๆเรื่องเลยทีเดียวบางคนไม่มีเวลาเลยนะครับตั้งแต่เช้าจดเย็นแต่ว่าได้เงินดีได้รายได้ดีนะครับวันนี้เหมือนบางคนแบบขับรถอ่ะวิ่งรถทั้งวันเลยโอ้โห มาอีกทีนึง3 ทุ่มนะครับดูเงินโอ้ยเงินเยอะด้วยวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้นนะครับส่วนเรื่องโชคลาภนะครับ โชคลาภตรงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นนักสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแต่ว่ามีโชคลาภจาก การรับงานเสริมการรับจ็อบเพิ่มหรือว่างานพิเศษครับ ทีนี้เรื่องของความรักนะครับต้องระวังเรื่องปัญหาเชิงรักซ้อนรักสามเศร้าหรือว่าความรักที่ทำให้เรารู้สึกมึนๆงงๆอึมครึมนะครับรู้สึกนอยๆไม่ชัดเจนอ่ะวิตกกังวลไปหมดเลยไม่สบายใจเลยแบบนี้นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่ยังโสดก็เข้าข่ายกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเชิง อะไรที่มันปิดบังข้อมูลกันนะครับไม่พูดกันตรงๆหรือว่าเชิงรักซ้อนรักสามเศร้านะครับโอเค ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงท่านผู้ชมที่เกิดในวันอังคารกันหน่อยนะครับดูเป็นทิศทางนะครับ คนวันอังคารเป็นอย่างไรบ้างสำหรับดวงประจำวันอังคารนี้ คนวันอังคารนะครับดูแล้วมีภาระหนักเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่เราเกริ่นไปแล้วสำหรับคนวันอาทิตย์และวันจันทร์นะมาถึงคิววันอังคารดูแล้วภาระหนักกว่า2วันที่ผ่านมาครับโอ้โหมีเรื่องต้องทำมีเรื่องต้องจัดการเยอะมากครับงานจะแยะนิดหนึ่งนะครับแถมต้องเป็นงานที่รับผิดชอบสูงนะครับต้องทำแข่งกับเวลาต้องทำแข่งกับคนอื่นแบบนี้นะครับมีการแข่งขันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยโห คุณจะให้ใครช่วยดูแล้วยากนิดนึงหลักๆคือคุณก็ต้องพึ่งพิงตัวเองจะไปฝากคนนั้นทำแทน งานเราเยอะช่วยตรงนี้หน่อยนะครับดูแล้วค่อนข้างยากนิดนึงนะ วันนี้เป็นวันที่พิสูจน์ตัวเองเลยนะฮะว่าคุณจะต้องพึ่งพา ตัวเองล้วนๆเลยนะครับแล้วงานคุณก็จะประสบความสำเร็จความสำเร็จที่เข้ามาก็คือมาถึงตัวคุณคนเดียวนะครับมาจากตัวคุณคนเดียวเน้นๆเลยนะครับไม่ได้มีคนอื่นมาแชร์นะฮะ มาที่การค้าและธุรกิจกันบ้างนะครับใครทำการค้าและธุรกิจนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ปังไม่ได้บูมไม่ได้ค้าขายดีมีกำไรอะไรมากมายนะมันเป็นเพียงการ รักษาประคับประคองสถานการณ์นะครับเพื่อรอต่อไปในอนาคตครับเช่น เอาทรงๆพอๆให้มันขายไปก่อนอะสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามีออเดอร์ล็อตใหญ่มีของล็อตใหญ่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันคล้ายๆแบบนั้นอะคือการรอเวลาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรื่องของการเงินนะครับก็จะต้องหมุนเงินเยอะนิดนึงนะครับมีดวงเกี่ยวกับการโยกย้ายถ่ายเทการเงินนะครับการเงินเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็ต้องบอกว่ามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมาครับความไม่แน่นอนตรงนี้มันหมายว่าตอนเช้าอาจจะเงินอู้ฟู่ตอนเย็นอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้หรือตอนเช้ามาไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยตอนเย็นกลับบ้านเงินเหลือแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอนเลยทีเดียวนะครับมีความไม่มั่นคงนะแล้วบางทีเนี่ยไอ้ความไม่แน่นอนตรงนี้มันเกิดมาจากการ บริหารจัดการการเงินที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับคนวันอังคารครับโดยพื้นฐานคุณบริหารการเงินไม่ค่อยดีอยู่แล้วแหละ แล้วมาเจอวันนี้นะบางทีคุณ เอาเรื่องที่ไม่สำคัญไปจ่ายก่อนและเรื่องสำคัญจ่ายทีหลังนี้มันไม่ได้มันต้องเรียง ใหม่นิดนึงเอาที่สำคัญไล่เรียงกันไปเป็น step เป็นลำดับแล้วกันนะครับแล้วก็จะช่วยคุณได้มากนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภแล้วก็ลาภลอยตรงนี้นะฮะยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่จะเสริมนิดนึงสำหรับคนวันอังคารพูดจาดีๆเข้าไว้นะครับคุณอาจจะได้โชคลาภแบบแปลกๆคาดไม่ถึงเข้ามานะครับเน้นที่คำพูดเลยแหละคำพูดแบบ เขาเรียกว่า first impression ก็ได้นะแบบว่าเจอกันปุบปับขายของเนี้ยมีเวลาพูดกับเขาแค่ 2-3 ประโยคเนี่ยคุณจะพูดยังไงให้เขาสนใจสินค้าและบริการของคุณแบบนี้เป็นต้นนะครับ ใช้โอกาสให้ดีให้เหมาะสมนะครับเน้นคำพูดเลยนะคนวันอังคารนะครับแล้วคุณก็อาจจะมี การเงินที่คาดไม่ถึงเข้ามาครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนโสดเนี่ยยังลืมอดีตหรือว่าลืมเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านพ้น เร็วๆนี้ยังไม่ได้นะครับคุณอาจจะไปเจอเรื่องแบบว่าไปคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วมันไม่ลงตัวมันเสียใจอ่ะนะครับคนนั้นเขามีคนอื่นหรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเขามีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณยังไม่ลืมเรื่องราวพวกนี้แล้วมันยังต่อเนื่องมาทำให้วันนี้เนี่ยดวงความรักคุณไม่ค่อยสดใสสุขภาพจิตเรื่องความรักคุณไม่ค่อยสดใสนะครับตรงนี้ต้องลืมอดีตไปก่อนนะครับไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินการงานการเงินก่อนนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนและมีคู่รักแล้วเนี่ยนะครับวันนี้คุณอาจนะครับถูก โกหกปิดบังหลอกลวง ปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่างก็ได้เขาอาจจะไม่อยากให้คุณรู้บางเรื่องเพราะว่ารู้แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาการกระทบกระทั่งการทะเลาะกันนะครับเนี่ยคือความหมายลักษณะนี้ทีนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเองก็ได้ คุณไม่สบายใจที่ต้องปิดบังที่ต้องแอบแอบเขาอะไรแบบเนี้ย นะครับแบบเช่นสมมตินะเป็นสามีแอบไปซื้อของมาอย่างเงี้ยนะครับของมีราคาแต่ว่าต้องมาแอบภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบ ต้องคอยปกปิดหรือว่าโอ้ยของนี้ราคาไม่เท่าไหร่หรอกอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องมีเชิงแบบนี้ปิดบังข้อมูลกันนิดนึงนะฮะ มันก็เหมือนกับว่ามัน มีเรื่องอะไรแบบไม่ค่อยสบายใจมันคล้ายๆกับอะไรที่มันมีชนักติดหลังนิดนึงนะครับสำหรับคนวันอังคารความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องที่มันกังวลแบบนี้ นะทีนี้ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยกยอดไปก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไป พูดถึงนะครับท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธกันบ้างนะครับกับดวงประจำวันอังคาร นะครับดวงประจำวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคนวันพุธการทำงานของคุณเนี่ยมีไหวพริบปฏิภาณในการทำงานค่อนข้างดีนะครับงานอะไรที่ต้องเร่งต้องทำแบบแข่งกับเวลาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคุณใช้ไหวพริบปฏิภาณการตัดสินใจที่รวดเร็วฉับไวแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีนะครับแถมงานที่ต้องติดต่อสื่อสารการเจรจาประนีประนอมทุกๆด้านเนี่ยทำได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับจะไปร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานในองค์กรในแผนกหรือว่าออกนอกองค์กรต้องไปติดต่อสื่อสารก็ถือว่าจะลงตัวนะครับนอกจากนี้นะครับ นอกจากการปรับตัวแล้วการทำงานที่ลงตัวแล้วเนี่ยนะครับมันหมายถึงการมีความสัมพันธ์อันดีนะครับกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะการทำงานแบบ มีความสมัครสมานสามัคคีแบบนี้นะครับทำให้งานมันไปได้ดีนะครับแถมยังมีคนสนับสนุนคุณเรื่องงานด้วยไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้มีคนช่วยเหลือเต็มที่เลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเราทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งโดดเด่นมากขึ้นเพราะมีคนช่วยหนุนครับผมส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจนะครับดีมากๆเลยนะครับใบนี้หมายถึง ธุรกิจการค้าของคุณเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามามีลูกค้าติดต่อเข้ามาครับนะมันจะโดดเด่นมากนะครับเกี่ยวกับพวกงานเชิงบริการทุกๆประเภทเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเปิดร้านบริการอะไรก็ตามร้านตัดผมสปานวดเสริมสวยทำเล็บนะครับร้านอาหารขายกาแฟคาเฟ่อะไรต่างๆเนี่ยดีหมดเลยแม้กระทั่งเกี่ยวพันกับที่พักนะครับอพาร์ตเมนต์โรงแรมอะไรพวกนี้นะครับไปได้ดีพวกงานบริการทุกประเภทดีมากธุรกิจด้านอื่นนะครับก็ถือว่ามีลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับมีการอุดหนุนกันนะครับมีคนแบบเป็นที่นิยมแล้วกันมีกระแสเป็นที่นิยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเรื่องการเงินเนี่ยคนวันพุธต้องระวังนะวันนี้ดวงการเงินไม่ค่อยดีเลยนะครับจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบจะใช้จ่ายอะไรมีโอกาสที่มันจะ ผิดพลาดหรือว่าซื้อของผิดแบบเนี้ย ซื้อของผิดแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้มันก็เสียเงินไปเปล่าๆนะครับคิดให้ดีคิดให้รอบคอบให้ชัดเจนวางแผนให้ดีนะครับค่าใช้จ่ายหนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยบริหารจัดการให้ดีนะครับมันเป็นช่วงกลางเดือนแล้วด้วยนะครับนอกจากการบริหารจัดการแล้วเนี่ยนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนต้องระวังอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคุณจะไปเบิกเงินในบัญชีโยกเงินจากส่วนไหนอะไรยังไงไปลงทุนเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดหรือว่าตัดสินใจแบบไม่รอบคอบไม่รัดกุมแล้วมันมีผลตามมาทีหลังได้นะครับ ใครที่จะหยิบยืมเงินคุณนะครับใครที่จะขอให้คุณค้ำประกันขอให้คุณช่วยเหลือเนี่ยคุณอาจจะต้องปฏิเสธไว้ก่อนนะครับมันมีเรื่องไม่ค่อย สู้ดีนักดูแล้วมันมีอะไรไม่ค่อยชอบมาพากลเข้ามาเท่าไหร่นะครับคุณต้องระวังตัวดีๆนะครับรวมถึงเรื่องทรัพย์สินของมีค่าคุณด้วยนะครับใครมีทรัพย์สินของมีค่าอย่า ปล่อยปละ ละเลยให้มันแบบ ไม่อยู่ในสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับไปวางกระเป๋าทิ้งไว้วางกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้นะครับหรือว่าไปวางมือถือทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับระวังให้ดีนะครับรักษาของให้ดีด้วยมีโอกาสเสียหายหรือสูญหายไปได้นะครับตรงนี้ก็ระวังหน่อยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันเป็นช่วงกลางเดือนแล้วแหละหลายคนก็อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแต่ว่าคนวันพุธเนี่ยดวงการเสี่ยงโชคเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับมากันที่เรื่องความรักกันบ้างนะครับคนโสดเสน่ห์แรง นะครับคนโสดเสน่ห์แรงเลยนะครับคนที่อยู่แวดล้อมรอบตัวคุณนะครับมีคนแอบชอบนิยม แอบพูดถึงคุณอยู่บ่อยๆครับมีคนแอบปลื้มคุณบ่อยๆครับเช่นสมมุติคุณเป็น นักศึกษาแบบนี้ คุณไปเรียนนะฮะก็มีแบบโอ้คนมาสนใจคุณนะครับว่าคุณทำกิจกรรมอะไรนะครับอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือนักศึกษาสมมุติคุณไปทำงานเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณอยากจะสนใจเรื่องคุณอยากจะเข้ามาคุยนะครับถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทักทายอะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งคุณไปติดต่องานข้างนอกเนี่ยมันก็อาจจะไปรู้จักใครแล้วมันคุยกันถูกคอมากขึ้นก็ได้นะครับคนที่ทำงานส่วนตัวงานเชิงฟรีแลนซ์ก็มีโอกาสพบเจอกันเนี่ยเรื่องงานถือว่าดวงเกี่ยวกับด้านเสน่ห์คุณจะโดดเด่นในเชิงนี้พบปะใครก็เหมือนเขาเมตตานิยมชมชอบเราแบบนี้นะครับ คนที่มีแฟนมีคู่ครองคนรักแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ดีมากเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวราบรื่นแล้วก็มีความสุขดีนะครับปรับความเข้าใจกันได้ค่อนข้างดีนะฮะตรงนี้ดวงความรักโดดเด่นนะครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเรื่องของการทำงานวันนี้ตัวคุณเนี่ย จัดระเบียบจัดระบบเวลาไม่ค่อยดีนักรวมถึงการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยยังขาดความมั่นใจขาดความชัดเจนครึ่งครึ่งกลางๆเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับคุณจะต้องเรียบเรียงแผนการเรียบเรียงความคิดใหม่นะครับจัดตารางเวลาใหม่แล้วมันจะแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นะครับนอกจากนี้งานบางอย่างที่ต้องเร่งต้องรีบต้องส่งเนี่ยตัวคุณยังทำไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะครับจะด้วยปัจจัยใดก็ตามหรือว่าต้องไปรอจากแผนกอื่นไปรอจากคนอื่นอีกทีเนี่ยคุณจะต้องเอาใจใส่แล้วก็ติดตามให้มากขึ้นกว่านี้ครับถึงจะผ่านพ้นเรื่องยุ่งยากในวันอังคารนี้ไปได้นะครับ การค้าและธุรกิจนะครับของคน วันพฤหัสเนี่ยถือว่า ยังขาดความแน่นอนขาดเสถียรภาพนะครับ นะมันไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับวันนี้ขาดเสถียรภาพเคยค้าขายมาดีวันนี้อาจจะเงียบๆนะครับหรือว่าขายของไปแล้วลูกค้ามาขอเปลี่ยนมันมีปัญหาต้องมานั่งแก้กันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นได้นะครับบางคนส่งของไม่ทันก็มีนะ มันจะแบบมีอะไรแบบเร่งๆรีบๆนะครับถูกบีบคั้นให้ต้องรีบทำแข่งกับเวลาลักษณะนี้นะครับของการค้าธุรกิจระวังนิดนึงใครที่มีลูกน้องบริวารนะครับจะต้อง กำชับนะครับวางแผนนะครับสั่งงานทำความเข้าใจกันให้ดีในเรื่องของการทำงานหรือว่าธุรกิจร้านค้าด้วยไม่งั้นแล้วลูกน้องคุณมีโอกาสสร้างปัญหาหรือความผิดพลาดในเชิงธุรกิจการค้าให้ด้วยนะครับมากันที่เรื่องการเงินนะครับวันนี้ยังแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับยังสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเรื่องการเงินไปได้นะครับเอาตัวรอดไปได้ว่าอย่างนั้นนะครับแถมใครที่ใช้แรงกายแรงใจหรือว่าความสามารถพิเศษหรือว่าฟรีแลนซ์พวกนี้นะครับมีเกณฑ์รับทรัพย์ค่อนข้างมากด้วยนะครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องทุ่มเทมากนิดหนึ่งนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นนักนะครับเอาเป็นว่าดวงการเงินเนี่ยยังไปได้อยู่ยังหาเงินเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อยู่นะครับยังไม่ต้องกังวลมากนักแค่เหนื่อยหน่อยนะครับทีนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่ค่อยเด่นนะครับเป็นเน้นความสามารถมากกว่านะครับ ความรักคนวันพฤหัสต้องระวังทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับพูดจากันไม่ค่อยเข้าหูหรือว่าพูดคำหยาบพูดประชดประชันเหน็บแนมกันพวกนี้นะครับคนที่ยังโสดอยู่ก็ระวังเพศตรงข้ามเข้ามา จีบเข้ามาแหย่เข้ามาแบบหยอกเข้ามาหยอดอะไรเงี้ยบางทีมันทำให้คุณหงุดหงิดกายหงุดหงิดใจก็เกิดขึ้นได้หรือว่าไปด่าเขาไปว่าเขานะครับระวังนิดนึงจุดนี้นะครับการปะทะกันกับเพศตรงข้ามคนที่มีแฟนมีคู่แล้วก็จะเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะครับพูดจากันไม่ค่อยเข้าหูนะครับหรือทะเลาะกันด้วยเรื่องบางอย่างบางประการนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ตรงนี้คุณก็ต้องใช้สติกลั่นกรองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะฮะเรามาพูดถึงท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์กันนะครับกับทิศทางของ ดวงประจำวันอังคารนะฮะ คนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องงานเนี่ยต้องบอกว่ามีโชคเข้ามาช่วยนะครับในหลายๆเรื่องหลายๆด้านเลยทีเดียวนะครับใครว่างงานอยู่นะครับคิดว่าโอ้โหปีนี้คงหางานไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โหอย่าพึ่งท้อใจนะครับคุณมีโอกาสมีโชคดีได้ข่าวดีการจ้างงานหรือว่าเชิญไปสัมภาษณ์เชิญไปดูงานศึกษาดูงานได้หมดเลยคุณอาจจะได้งานก่อนปีใหม่ก็ได้นะ คนวันศุกร์เนี่ยใครว่างงานอยู่มีโอกาสได้งานใครที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานมีโอกาส ดีๆมีโอกาสใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการไปศึกษาการไปดูการเรียกไปสัมภาษณ์พูดคุยครับมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องการงานด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือว่ามีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการทำงานนะครับส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ การค้าต่างๆวันนี้จะมีโชคดีเรื่องการค้าการขายค่อนข้างมากเลยทีเดียวหรือเป็นโชคที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะครับเช่นคุณอาจจะเป็นเซลล์อ่ะลูกค้าเขาเคยมาดูก่อนหน้านี้แล้วเงียบหายไปคุณก็คงลืมไปแล้วหรือว่าคิดว่าคงขายไม่ได้หรอก อยู่ๆเขาอาจจะติดต่อกลับเข้ามาก็ได้นะครับกลับมาซื้อเลยก็ได้นะครับมันก็มีเกิดขึ้นได้อยู่นะครับนี่ถือเป็นโชคลักษณะนี้นะครับของคนวันศุกร์ในด้านการค้าธุรกิจนะฮะดีมากเลยทีเดียวนะครับเรื่องการเงินก็จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ โชคลาภของคนวันศุกร์นั้นจะโดดเด่นใครอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับโอ้โหเป็นช่วงกลางเดือนพอดีนะครับจะซื้อลอตเตอรี่นะครับจะไปเสี่ยงโชคอะไรต่างๆเนี่ยโอกาสของคุณมานะครับเคล็ดลับนะครับเสริมสำหรับคนวันศุกร์นิดนึงนะครับ สมมุติคุณจะไปเสี่ยงโชคอ่ะนะฮะตอนเช้าขึ้นตื่นมาใส่บาตรเลยครับแต่เช้าตื่นมาใส่บาตรนะครับเสร็จแล้วก็ไปอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำนะครับชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ตั้งแต่เช้าเลยครับแล้วก็ไปสวดมนต์นะฮะเลือกบทที่คุณชอบเลยนะครับให้คุณมีสมาธินะครับเนี่ย เป็นเคล็ดเป็นโชคลาภดีๆนะครับ เป็นเคล็ดลับสำหรับคนวันศุกร์เลยแล้ววันนี้คุณไปซื้อ ลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคอะไรคุณมีโอกาสได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนี่นะส่วนเรื่องความรักครับ คนวันศุกร์นะฮะใครที่ยังโสดอยู่นะครับมันเป็นไปได้ว่าคุณอะ ปิ๊งใครเขาให้ไปชอบใครแล้วคุณจะได้คุยกับเขาด้วยนะ จะได้คุยจะได้ทักทายหรือเขามาทักทายเขามาคุยกับคุณก็ได้มีโอกาสที่จะรู้จักกันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ ชื่นใจหรือว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะฮะ แต่บางครั้งคุณต้องระวังด้วยนะถ้าเกิดไปทำกรณีนี้เนี่ยกับหลายๆคนน่ะคุณอาจจะถูกมองว่าเจ้าชู้ได้นะครับ โอเคครับก็ต้องดูให้ดีนิดนึงอย่ามากเกินไปนะเอาปานกลางพอดีพอดีแล้วกันนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักแล้วเนี่ยวันนี้คุณจะได้สิ่งดีๆจากแฟนจากคนรักครับสิ่งดีๆคืออะไรบ้าง สิ่งของเงินทองหรือว่าคำแนะนำดีๆที่มีค่าหรือว่าการช่วยเหลือแนะนำในเชิงของการงานการค้าธุรกิจก็ได้นะครับหาลูกค้ามาให้นะครับแนะนำให้ไปติดต่องานตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาจากคู่ครองคนรักครับคุณจะสมหวังคุณจะมีความสุขในด้านความรัก ความสัมพันธ์นะครับของคนวันศุกร์มาอีกวันหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมที่เกิดใน วันเสาร์นะครับดูทิศทางของคนวันเสาร์กันหน่อยนะครับคนวันศุกร์บอกแล้วโดดเด่นมากทั้งเรื่องการงานนะฮะโชคลาภการเงินแล้วก็ ความรักนะครับทีนี้คนวันเสาร์ล่ะนะฮะวันสุดท้ายของเราแล้วในช่วงเบรกนี้นะฮะ ช่วงสุดท้ายเนี่ยคนวันเสาร์งานของคุณเรื่อยๆสบายๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำงานไปตามกิจวัตรตารางเวลาอะไรต่างๆเนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับมีปัญหาติดขัดอะไรคุณลงไปคุยไปเจรจานะครับหรือว่าไปจัดการให้มัน ก็ไหลลื่นไปได้ทำให้การงานขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนเรื่องทางธุรกิจนะที่เกี่ยวพันกับพวกสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับการเจรจาการติดต่อสื่อสารเนี่ยจะลงตัวคุณอาจจะต้องคิดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับคิดคำพูดคำจานะครับคิดเอกสารนะคุณจะมีไอเดียความคิดที่ค่อนข้างดีอะโฟลว์เลยทีเดียวนะครับทำให้งานเชิงเนี้ยเชิง สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารของคุณเนี่ยมันเดินหน้าไปได้ค่อนข้างดีมีทิศทางที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจการงานด้านอื่นเนี่ยนะครับก็ถือว่าไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับสบายๆครับวันนี้ตื่นมาเปิดร้านค้านะครับตอนเย็นก็มีเงินเหลืออะไรเงี้ยปกตินะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ทีนี้เรื่องของการเงินนะครับคนวันเสาร์ก็มีโชคเหมือนกันนะ เมื่อกี้บอกแล้วคนวันศุกร์มีใช่ไหมวันเสาร์นี้ก็มีโชคครับจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยช่วงกลางเดือนจังหวะของคุณก็มาแล้วเคล็ดลับเนี่ยคล้ายๆกับคนวันศุกร์เลยนะครับตื่นมาแต่เช้านะครับใส่บาตรทำบุญสวดมนต์นะครับไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับหลังจากนั้นอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูเนี่ย โอกาสคุณก็มีจังหวะดีๆครับท้าวทัตรสเนี่ยจะให้คุณในเรื่องของโชคลาภแบบฟลุกๆเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรื่องของความรักครับวันนี้จะเป็นวันที่คุณรู้สึกรำคาญเหน็ดเหนื่อยกายเหน็ดเหนื่อยใจกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับคุณจะเป็น รู้สึกน้อยๆอ่ะว่าง่ายๆถ้าสมมติคนที่ยังโสดอยู่นะไม่ได้มีใครก็จริงแต่ว่าคนที่คุณดูคุยอยู่เนี่ยมันมาหายหายมันทำให้คุณวิตกกังวลไม่รู้จะเอายังไงแน่จะมาไม้ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับมันทำให้คุณคิดมากไปเชิงแบบนั้นแหละนะครับหรือคุณต้องระวังถูกหลอกลวงถูกเอาเปรียบด้วยนะครับสำหรับคนวันเสาร์ถ้าคนที่มีแฟนมีคู่เราก็จะออกแนวนอยๆแบบห่วงๆแบบเนี้ยเฮ้ยแฟนเราไปติดต่องานตรงนั้นได้ไหม แฟนเราไปทำงานใช้ได้หรือเปล่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะถูกคนโกหกปิดบังอะไรไหมเป็นห่วงไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องเชิงนั้นหรือแม้กระทั่งเขาเอาเรื่องอื่นน่ะเรื่องงานเรื่องครอบครัวญาติผู้หลักผู้ใหญ่มาปรึกษาก็ได้เรื่องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะครับก็จะกังวลเป็นห่วง เรื่องของคนรักนิดนึงนะครับคนวันเสาร์ มันมีเรื่องมาชนตัวเราให้เราต้องคิดมากนะครับจากคู่ครองเราเนี่ยแหละนะฮะ